ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนสวัสดีค่ะนะคะ สาวหน่อยมันบอกพี่น้องมาเตือนพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะคะ เตือนแบบใดพี่น้องจ๋าเตือนเรื่องเพื่อนเพื่อนที่กำลังท้อจับ การทำคลิปเรียวนะคะอีหลานมาเลยมาบอกมาเตือนพี่น้องสู่ผู้สู่คนของเฮานะคะ อย่าพากันท้อเด้อพี่น้องเจ้าต้องสู้เด้อพี่น้องเจ้าอย่าท้อเด้อเจ้าสู้เด้อเป็นหยังอีหลานหน่อยคือว่าเจ้าอย่าท้อให้เจ้าสู้นะคะ ทุกคน เดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ยาก ถ้าพี่น้องผ่านไปได้ดี พี่น้องจะ ประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคน น้อยก็เลยมาบอกพี่น้องเฮาว่า อันใดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดก็อย่าเฮ็ด อันใดเพิ่นห้ามก็อย่าไปเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสมมติว่าทุกคนอยากสร้างรายได้บน Facebook นะคะ Facebook ถามว่าเขาจ่ายตังเราจริงไหม เขาให้เงินเฮาอีหลีบ่เขาให้อีหลีเด้อพี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะคะ เขาให้เงินเราจริง ๆ ถ้าคุณผ่านกฎผ่านเกณฑ์เขานะคะ เดี๋ยวเขาก็ส่งมาให้คุณตั้งค่าเองนะคะ ให้ถามว่ามันได้ยากบ่พี่น้อง มันได้ยากกันเบิดทุกคนนั่นล่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะได้มาง่ายๆค่อยคว้ามาง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อสาวหน่อยก็เลยมาบอกพี่น้องเฮาสู่ผู้ทุกคนว่าผู้ลางคนก็ท้อท้อนำ60,000นาทีนะคะ อย่าไปท้อพี่น้อง เรายิ่งท้อยิ่งท้อตืมเด้อพี่น้องเด้อเป็นหยัง โอ้ยมื้อนี้คือท้อเลยเนาะ60,000นาทีบ่ขึ้นโอ้ยมื้อนี้คือท้อเลยเนาะ60,000นาทีบ่ขึ้นนะคะ ทุกคนแห่งท้อแบบนั้นแห่งจะเบิดกำลังใจนะคะ น้อยก็เลยบอกทุกคนบอกเพื่อนๆทุกคนว่า อย่าไปท้อนะคะ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเฮามีความสุขก็คือเฮาเฮ็ดให้มันมีความสุขมันก็มีความสุข ถ้าเฮาเฮ็ดให้มันมีความทุกข์มันก็มีความทุกข์พี่น้องนะคะ ไม่มีอันใดบ่มีแบบใดที่เฮาจะเฮ็ดไปแล้ว นี่ละเป็นอีหยังพี่น้องสาวหน่อยก็เลยบอกพี่น้องว่าทำคลิปเรียวทำให้มีความสุข อย่าทำให้มีความทุกข์นะคะ เป็นอีหยังคือวางสันพี่น้องติเกสาวหน่อยก็บ่เข้าใจนะคะสาวหน่อยก็เฮ็ดคือกันพี่น้องเฮ็ดแบบใดพี่น้องคะเฮ็ดแล้วก็คิดไปนำอ้าวคือติดเหลืองเนาะเหรียญคือบ่ขึ้นเนาะดาวคือติดลบเนาะการเข้าถึงคือติดลบเนาะ60,000นาทีคือลบเนาะเฮ็ดจังไดเนาะนะคะ แต่ตอนนี้คือหนูไม่ไปต้องไประแวงพวกนั้นอีกแล้วนะคะ สิ่งพวกนั้นคือเรารู้แล้วจุดปลายทางของเขาคืออะไรหนึ่ง เขาส่งเอียงมาเขาก็เฮ็ดตามเขาเขาส่งเอียงมาเขาก็เฮ็ดตามเขานะคะทำไมเราถึงทำตาม ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเห็นผลเฮาก็เฮ็ดนะคะ ทุกคนหนูก็เลยอยากบอกเพื่อนๆของสาวน้อยทุกคนว่า บ่ต้องว่าบ่เฮ็ดนำก้นเขาเด้อพี่น้องเฮ็ดเด้อเฮ็ดเด้อเขาส่งอะไรมาให้ทุกคนทำตามเขานะคะ แล้วสิ่งดีๆ เดี๋ยวก็มาเองนะคะ ตอนนี้ถามว่าอุปสรรคมันมีบ่มีเกือบหมดทุกคน บางคนก็ท้อแล้วก็ไม่ทำอีกแล้ว ไปเล่นตรงมันสนุกตรงมันไม่สนุกก็ไม่กระสันเอาอีหลาถามแน่นะคะ พวกเขาเฮ็ดก่อนเฮาเขาคืออยู่ได้สัตว์คนที่เขาทำก่อนเราเขาทำไมอยู่ได้ล่ะ เขาก็อุปสรรคเยอะเหมือนกันกับเรานะคะ เป็นหยังคือว่าอุปสรรคหลายคือกันกับเฮาพี่น้อง เขาก็ล้มๆคุกๆคลานๆคือกัน ก็คือพี่น้องลองเปรียบเทียบว่า เอ้า ผู้เขาบ่ทันได้ประสบสำเร็จเขาคืออยากเฮ็ดแต่เฮาประสบความสำเร็จแล้วเฮาเป็นหยังเฮาคือสิเซาเฮ็ดนะคะ ให้ทุกคนเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ ทุกคนทำไมสาวน้อยถึงบอกว่าให้เปรียบเทียบแบบนี้นะคะ เราจะอยู่บน Facebook และบนออนไลน์ได้นะคะ ถ้าเจ้าคิดแบบนั้นว่าหมู่เขาได้ข่อยบ่ได้หมู่เขาได้อย่าลืมว่า ID แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เกรดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะผู้ลางคนก็สูงขึ้นมานิดผู้ลางคนก็เบิ่งสิเว้าหยังผู้ลางคนเพิ่นเฮ็ดได้ยอดวิวบักหลายหนึ่งเพิ่นก็ยังบ่ทันขึ้นก็มีก็สิเว้าหยังคักแต่ซะมาเฮานะคะ ทุกคนหนูก็เลยมาฝากเพื่อนๆ มาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้กำลังใจซะนะคะ มาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆให้ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆสู้ต่อไปนะคะ ตอนเฮามาที่แรกเฮาอยากได้จังไดตอนนี้เฮาก็ต้องสู้ต่อไปจังซั่นนะคะ สาวน้อยมาฝากพี่น้องสู่ผู้สุคนไว้แน่นะคะไว้แบบใดพี่น้องคะนะคะ ความรู้ของเรานะคะ แล้วก็เฮาเฮ็ดแล้วม่วนความรู้สึกเฮาว่าโอ้ยคือม่วนแท้น้อโอ้ยคืออันนี้แท้น้อเราทำให้เราสนุกยิ้มหัวเราะไปได้แต่ละวันต้องมีสักวันหนึ่งมันเป็นวันของเรานะคะบ่แม่นเป็นมื้อของผู้อื่นเด้เป็นมื้อของเฮานะคะหนูก็เลยอยากบอกทุกคนว่า นี่แหละคือตัวตนของเรา ถ้าเราได้ก้าวขากระนึกกระนึกพี่น้องพี่น้องลองสังเกตเบิ่งทีละเฮามาเปรียบเทียบใส่กัน ตอนเราได้ตั้งค่าเราดีใจกับเราไม่ได้เราเสียใจ หนูอยากบอกพี่น้องอยากบอกเพื่อนๆว่าคำว่าเสียใจคำว่าท้ออย่าเอามาใส่ให้เจ้าของมีปมด้อย ต้องบอกกับตัวเองว่าสู้ต้องทำให้ได้ สู้ต้องทำให้ได้ พอเราไปได้มันไปไม่ได้ หรือเราขึ้นไปแล้วมันไม่ได้เราค่อยล่วงลงมา แต่ถ้าสมมติว่า ลองทำไปก่อนเถอะลองทำไปให้มันสุดความสามารถของเรานะคะเฮาเฮ็ดไปให้มันสุดความสามารถของเฮาแล้วเฮาจนได้บอกเจ้าของว่า เมื่อยแล้วนะพอแล้วนะท้อแล้วนะหยุดแล้วนะนะคะ เราค่อยหยุดนะคะ แต่นี่หมู่เขาก็ยังเฮ็ดเขาบ่ได้เฮาก็บ่ได้นะคะ แต่หนูก็เลยอยากบอกทุกคนว่า ลองพยายามของตัวเองนี่แหละนะคะ ลองไปให้ได้ก่อน ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ แล้วค่อยเดินเดินกลับมานะจ๊ะสาวน้อยก็เลยไม่มีอะไรคลิปนี้มาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆที่กำลังจะท้อเฉยๆนะคะ บ๊ายบาย ฝากไว้นำในเด้อจ้า